ครับผม วันนี้ก็มา ตกปลากับน้องชายนะ มันบอกว่าพี่หมายเด็ดหมายเด็ดมาอย่างงี้
หมายเด็ดครับ
เดี๋ยวลองตีตรงนี้ก่อนเลยเราอะ
หมายมหาชนครับ
หมายเด็ด
เมื่อวานกัดผมตรงนั้นแหละเมื่อวานก่อนอ่ะผมวัดไม่อยู่ฝนมันตก พี่เดียวเหยื่อมาไหมเนี่ย
โอ้ยเหยื่อตัวเดียวก็ตกไปเถอะ
action มันไม่ดี ตะขอมันคนละอันกัน
หมายเด็ดครับ
เหยื่อเด็กกว่านี้ไหมพี่เนี่ยพี่ใต้ต้นนะใต้ต้นมะขามเทศอะกัดเท่านั้นเลย จุดเดียวผมได้4-5 ตัว
น้องมันมาตก ได้ไป 5-6 ตัวครับ แต่วันนี้ผมมา จะได้ปลาไหม ลมโต้นะคุณ
ยิงพี่มันโต้ ตีแล้วก็
โอ้โหหมายแรก สับปิวเลยครับเหยื่อปิวครับพี่น้อง
ใหญ่แน่ด้วย
ใหญ่อยู่สายสวยเลย โห สับยังไงวะเนี่ย สับยังไงเนี่ย
โอ้มันต้องคันที่แข็งๆอะวัดอะผมบอกแล้ว
นี่ก็แข็ง
ผมบอกว่าต้องวัดแรง มันกัดผม
โดนดิครับอย่างเงี้ย โอ้โหใหญ่พี่น้อง ตัวนี้มีโลกว่า โลฟ้าครับโอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับหมายเด็ดของน้องจริงๆนะ กลืน ดูดิ กลืนลงไปเต็มคอเลยครับ กบยางเพื่อนรักนะครับ
เหยื่อดีครับเหยื่อดี
กบยางเพื่อนรักนะครับ แพ็คคู่แพ็คคู่โอ้โห
พี่ชุนเราไปยืนตรงนั้นไหมล่ะ
ใหญ่จัดเลย
ยืนตรงนั้นแล้วตีมานี่ไหม
นี่แหละนี่แหละตีไปก่อน ไซโลอ่ะโอ้โหเต็มปาก โอเคครับผม
ดี action โคตรดี
เมื่อกี้ตัวยังใหญ่ครับพี่น้อง มาต่อกันเลย
เอากบมาตีไม่กัดดีเหรอพี่
เฮ้ยมีอาการเว้ย มีอาการเว้ย ไม้นี้แหละรู้เรื่องแน่ แม่งไม่ตรง ลมพัดนิดหน่อย
มีอาการนะพี่ในปากกุ้งอ่ะ
โดนอีกแล้วพี่น้องบิน โดน อุ้ยไอ้เชี่ยพันปลาย เชือกพันปลาย
เฮ้ยหมานจังวะ
โอ้โหเป็นไงแล้วแพ็คคู่ครับสลามแมนดูล่าครับผม เต็มปากอีกแล้ว ดูดิ
ยอดเลยครับ
แต้มสองครับตามมาติดๆขออนุญาตเก็บภาพก่อนครับผม โอ้โหใหญ่ โดนแต้มที่สาม โอ้โหเป็นไงแล้ว น้องๆเต็มปากอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ฉุนแม่งเอาว่ะ
เป็นไงครับผม แต้มที่สามครับสลามแมนดูล่าครับผม เก็บปลาก่อนครับผมโอ้โห ผมแกะปลาอยู่ น้องชายได้อีกตัวแล้วครับ
นี่ครับ
สุดยอดครับอันนี้อะไรหนูยางใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นี่มาดูหนูยางส้มฉุนหน่อย
ติดปาก
กัดเป็นโดนเหมือนกันนะหนูยางอะ สีดำเว้ย
สีดำครับนี่ครับ
เต็มปากครับหนูยาง
ติดสองตะขอเลยครับ
โอเคครับไป
สุดยอดครับ
สุดยอดครับหนูยาง
พี่เอาไปไหนนะครับพี่
ใส่นั่นเลยกระสอบไปเลย
ไปยังไงนะ
ใส่ไปเถอะของหนูตัวเล็กสุด เอาหนูดูดิ เดี๋ยวลองตีตรงนี้ดู ข้างป่า เสียงปลากัดตรงไหนวะคุณ เสียงปลากัดตรงไหนวะ การเข้าหมายนะครับ ผมก็จะบอก นาๆน้องๆทุกคนนะครับว่าให้เข้าเบาๆนะครับ
มาลงด้วย
อุ้ยกัดโอ้โหอยู่เลย ผมบอกแล้วให้เข้าเบาๆไง เต็มปากอีกแล้วสลามแมนดูล่าครับผม เก็บปลาก่อนครับ อยู่ไหม ไม่ได้เปิดกล้องตอน อือหือ อือหือดู มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหเต็มปากอีกแล้วครับ เพื่อนรักครับสลามแมนดูล่ากับฟอร์ซ่าครับผม ตีไปกัดตุบเลยอะ เก็บปลาก่อนครับ เต็มปาก อุ้ยกัด บินเลยครับ เต็มปากเลยกัดใกล้ๆเลยสลามแมนดูล่าอีกแล้วครับผม เต็มปากครับ กบยางเพื่อนรักแพ็คคู่ เรียกอุ้ยนั่น อยู่ไหมผมบอกแล้วไง เต็มปาก อึ๊บ ดูดิ ดูกลืนทุกตัวครับดูดิ แพ็คคู่สลามแมนดูล่าครับ โห เนี่ยผมยืนอยู่ที่เดียวเลยนะ ขอถ่ายรูปก่อนครับผม เก็บปลาก่อนพี่น้อง ก็วันนี้ก็มี น้องมา ถือปลาให้นะครับ <laughs> ขิงเลยอะเขาเว้ย เดี๋ยวน้องตีก่อน เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นครับผม เป็นหมายธรรมชาตินะ เป็นหมายธรรมชาติ หมายสวยครับน้องมันพามาผมก็เพิ่งเคยมานะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเอาเหยื่อยางเพื่อนรักมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมไป ฮะ นู่นฝั่งนู้นกินอีกแล้วแต่มืดแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ฝากเหยื่อ กบยางเพื่อนรักแพ็คคู่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการวันนี้นะครับ โหตัวใหญ่ๆเลยเบลเลอร์เลยปลาตัวนี้ ได้กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว
8 ตัวโอ้ยแสดงว่าพี่ได้7หนูได้กี่ตัวตัวเดียวโอเค
ขิงอีกแล้ว
ไม่ได้ขิงครับนี่ครับผล งาน
อะไรนะพี่
กบ ยางเพื่อนรักนะ
ใช่
เลือกไปเลยหนูเลือกไปดิ
เรียกเลยเรียกมาเลย
เอาเลือกเลยเอาไปให้ยายเปลี่ยนเอาไปให้ยาย เอาเถอะหนูเอาเลย
เรียกมา
พี่
พี่แกจับไว้หน่อย
หนูจับเอาเลย เอาไปแบ่งยายกินไปลูกไปเดี๋ยวมืดเดี๋ยวไอ้พลอยด่า เอาไปเถอะ
ผมตกได้นะตกได้หมดเลย
มันไปหารถมึงตัวเดียวมึงก็เอาไปตัวเดียวไอ้พุทธ
ไปนู่น
เอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับผมได้8 ตัวบ๊ายบายสวัสดีครับ